ปปช.ชุดใหญ่นะครับ เขามีมติ ที่จะยื่นฟ้องคุณหญิงหมอพรทิพย์ครับ ในคดีของการจัดซื้อเครื่องตรวจวัตถุระเบิดและสารเสพติด จี ที สองร้อย และ Alpha หก ในส่วนของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์จำนวน สี่ สัญญาด้วยกันนะครับ ซึ่งปรากฏชื่อของแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีการสั่งฟ้องนะครับ โดยอสสเนี่ยเขาไม่สั่งฟ้อง แล้วก็ส่งกลับมาให้ทางปปชเนี่ยเป็นคนพิจารณาเอง แต่ไม่สามารถหาข้อยุติได้ครับ เนื่องจากว่าคณะทำงานฝ่ายอัยการพิจารณาแล้วว่าเห็นควรสั่งฟ้องเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ยกเว้นแพทย์หญิงคุณหญิงหมอพรทิพย์ครับ โดยบอกว่าหลักฐานเนี่ยค่อนข้างห่างตัวแพทย์หญิงคุณหญิงหมอพรทิพย์มาก ซึ่งตอนนี้ครับคุณหญิงเนี่ยถูกชี้มูลความผิดวินัยอย่างร้ายแรงในกรณีที่ไม่ตั้งผู้ชำนาญการ แล้วก็อนุมัติเบิกจ่ายไม่ส่งสำเนาสัญญาที่การจัดซื้อครั้งที่หนึ่งและสาม และถูกชี้มูลความผิดอาญาครับ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ในกรณีอนุมัติการจัดซื้อโดยไม่มีราคาครั้งหลังสุด และจัดซื้อแพงกว่าในการจัดซื้อครั้งที่สองอีกด้วย โดยณขณะนี้นะครับศาลเนี่ยยังไม่มีคำพิจารณาตัดสินในกรณีของคุณหญิงพรทิพย์และผู้ที่เกี่ยวข้องก็ยังถือว่าคุณหญิงพรทิพย์เนี่ยคือผู้ที่บริสุทธิ์ครับ และบทสรุปจะเป็นยังไงการต่อสู้ในชั้นศาลจะเป็นอย่างไรก็ต้องมาติดตามคอยดูกันครับ